ช่วงถามแรงตอบแรง เปิดงานเสร็จหม่อมราชวงศ์จัตุมงคล โสณกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ไม่รอช้า เรียกประชุมจัดตั้งศูนย์ข้อมูลมาตรการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อโควิด-19 ของกระทรวงแรงงานทันทีครับ ผลการประชุมสรุปจะใช้ห้องแสงสิงแก้ว ศูนย์ปฏิบัติการที่ชั้น 5 กระทรวงแรงงานเป็นศูนย์วอร์รูมครับ มีหน้าที่อะไรบ้าง ก็มีหน้าที่ในการรวบรวมและประสานข้อมูลจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และก็ต่างประเทศครับ และก็ยังมีหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ สำรวจสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ อาทิสายการบิน การท่องเที่ยว โรงแรมที่พัก มาตรการการช่วยเหลือผู้ประกอบการ นายจ้าง ลูกจ้าง เช่น หาตำแหน่งงานว่าง พัฒนาทักษะฝีมือ ให้สิทธิประโยชน์และคุ้มครองตามกฎหมายแรงงาน แล้วก็ประสานข้อมูลกับรัฐบาล คือศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี PMOC สำนักนายก ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานนักกระป๋าแหงม ส่วนผีน้อยที่เดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทย แล้วแอบหลบหนีไม่ยอมเข้าค่ายกักกันตัวกับเจ้าหน้าที่ดร.จักร พันชูเพชรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานฝากเตือนคิดให้ดีๆนะครับ
ขออนุญาตฝากเตือนตรงนี้เลยนะครับว่าการทำแบบนั้นท่านก็จะมีประวัติที่ไม่ดีนะครับกับการที่ไม่มีความรับผิดชอบ แล้วสิทธิในการกลับไปทำงานที่เกาหลีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่าตรงนี้เขาอาจจะรับผลกระทบได้นะครับเพราะมองว่าเป็นผู้ที่ไม่มีความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นอยากจะสะท้อนไปถึงผีน้อยทุกท่านนะครับว่า 14 วันเองครับมาอยู่ในการดูแลนะครับเพื่อความปลอดภัยกับทุกคนรวมทั้งตัวท่านด้วยนะครับ
ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานหน้ากระป๋าแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน